วันนี้เซลแตงจะพาชมนะคะ 4 ประตู Highlander เกรด Z 2 สี 2 สไตล์นะคะ แต่ว่าด้านซ้ายมือนะคะ สีขาวมุกราคาอยู่ที่ 959,000 บาทนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ แต่ว่าด้านขวานะคะจะเป็น 4 ประตู Highlander เกรด Z เกียร์ออโต้ค่ะ สีเทาเอลบูทราคาอยู่ที่ 991,000 บาทค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ 2 คันนี้แต่งแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ มาเลย คันนี้นะคะจะเห็นได้เลยว่าด้านหน้ากระจังหน้านะคะจะเหมือนกัน เพราะว่าเป็นเกรด Z เหมือนกันนะคะ ลูกค้า ถัดมาเดี๋ยวพาชมคันสีขาวก่อนแล้วกันว่าคันนี้ใส่ล้อแม็กอะไร คันนี้นะคะใส่ล้อแม็กซิ่ง TE37 ก้านโค้งนะคะ สีเทากัน ตัดด้วยชุดน็อตสีดำค่ะน็อตเนี่ยสามารถเลือกสีได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีเหลือง สีม่วง สีน้ำเงิน หรือว่าสีเขียวลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ ถัดมา ด้านหลังค่ะ คันนี้นะคะไม่โหลดด้านหน้า แต่ว่าโหลดด้านหลัง 1.7 นิ้วค่ะ เพื่อคันนี้ลูกค้าอยากให้ด้านหน้าและด้านหลังเสมอกันนะคะ เป็นไงแต่งออกมาแล้วสวยไหม จะได้เห็นความแตกต่างเลยว่าบางทีโหลดหรือไม่โหลดอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าจะได้ไปเปรียบเทียบกัน เดี๋ยวพาชมภายในดีกว่าค่ะว่าเกรด Z เนี่ยเหมือนกันแต่ว่าต่างกันแค่เกียร์เนี่ยมันจะมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะคะ มาเลยค่ะ ด้านในนะคะนี่เลยค่ะ เบาะหนัง Coolmax นะคะ แล้วก็ตัว Coolmax เนี่ยสามารถช่วยระบายความร้อนได้ดีเลยนะคะ แล้วก็จะมี cruise control ก็คือระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินั่นแหละ แล้วก็หน้าจอ 8 นิ้วค่ะ สัมผัสได้เชื่อมต่อบลูทูธได้ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้ค่ะ นี่นะคะ หัวเกียร์จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ส่วนด้านหลังเป็นแบบไหนเดี๋ยวพาไปดูกัน มาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ด้านหน้าเป็นเบาะหนังแล้วด้านหลังไม่ใช่นะคะ เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ จะมีแอร์ด้านหลังค่ะ ช่องแอร์ด้านหลัง แล้วก็สามารถเสียบชาร์จแบตได้1ตำแหน่งนะคะ นี่เลยจุดเด่นของรถยนต์ 4 ประตู Highlander เกรด Z นะคะ สามารถชาร์จแบตได้เป็น USB-C นะคะ Type C นั่นเอง แต่ตอนนี้ก็น่าจะเปลี่ยนเป็น Type C กันหมดแล้วแหละ
กว้างความกว้าง
ความกว้างก็กว้างมากนะคะ สามารถนั่งได้สบายมากๆ แล้วก็สูง170 180 เนี่ย โอ้โห นั่งสบายมากๆเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวถัดมาเราจะมาดูจุดเด่นข้างหลังกันว่า เอ๊ะ จุดตัว Z เนี่ยมีจุดเด่นด้านหลังเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่ารถเราเนี่ยเป็นตัว Z นะคะ นี่เลยค่ะ สัญลักษณ์ตรงนี้ ถ้าเป็นเกรด L เนี่ย เป็นเกรดเริ่มต้นของ 4 ประตูยกสูงเนี่ยนะคะ จะไม่มีสัญลักษณ์อะไรตรงนี้ แต่ว่าพอมาเป็นตัว Z ปุ๊บเขาจะมีสัญลักษณ์ตัว Z อยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ จะมีกล้องหลังค่ะ เวลาเราถอยหลังสามารถมองกล้องหลังจากหน้าจอเมื่อกี้ได้เลยนะคะ ไฟ LED ค่ะด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เป็นไฟ 3 ชั้น เรียกง่ายๆว่าไฟ 3 ชั้นแล้วกันโอเค
รถ ISUZU อยุธยาต้องมีสติกเกอร์
แล้วก็ถ้าซื้อรถ ISUZU ที่ซอแสงมงคลอยุธยานะคะ ISUZU ต้องมีสติกเกอร์ ISUZU ตัวจริงติดตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญกรอบป้ายก็เป็น ISUZU ตัวจริงเหมือนกันค่ะ ให้รู้ว่าเราเนี่ยตัวจริงของคนอยุธยา ไปเดี๋ยวเราไปดู 4 ประตู Highlander เกรด Z เกียร์ออโต้ที่แต่งไม่เหมือนกับตัวนี้ไปดูกัน แล้วเดี๋ยวจะให้ชมภายในด้วยว่ามันเหมือนกันไหมมันต่างกันยังไงไป มา คันนี้ค่ะเป็นสีเทาใหม่ของเราเรียกว่าสีเทาเอลบูสนะคะ หลายๆคนแต่ก่อนมันจะเป็นเรียกสีเทาแลมโบตอนนี้เป็นสีเทาเอลบูสแล้วค่ะแล้วคันนี้นะคะตกแต่งด้วยชุด S Sporty สีดำนะคะนี่เลยกระจังหน้ามันจะไม่เหมือนคันนั้นแล้วเพราะว่าคันนั้นไม่ได้ใส่อะไรคันนี้จะเป็นชุด S Sporty ตกแต่งตั้งแต่กระจังหน้าเลยสีดำนะคะถัดมา จะมีตัวนี้เรียกสเกิร์ตสีดำเหมือนกันค่ะ
อันนี้ปกติเราชุดแต่งมันเป็นสีแดงนะ
จริงๆชุด S Sporty เนี่ยมันจะเป็นชุดแต่งสีดำแดงตัดกันแต่ว่าอันนี้ลูกค้า request ขอดำล้วนนะคะเราก็จัดให้ได้ ถัดมานะคะ เมื่อกี้มันจะไม่มีเขาเรียกอะไร จะไม่มีซุ้มล้อเพราะว่ารถเดิมของเราเนี่ยจากโรงงานเนี่ยไม่มีซุ้มล้อนะคะแต่ว่าพอชุด S Sporty ปุ๊บเขาก็จะมีชุดซุ้มล้อมาให้ด้วยนะคะเป็นสีดำเหมือนกัน แล้วก็นี่เลยค่ะ เด่นเลยตัวนี้เป็นล้อแม็ก JP ค่ะขนาด 20 นิ้วนะคะนี่เมื่อกี้เป็นน็อตสีดำเนาะคันนี้ค่ะลูกค้า request เป็นน็อตสีดำแต่ว่าครอบดิสเบรกสีเขียวเห็นไหมโอ้โหเขียวจี๊ดจ๊าดมากเลยถูกใจใครบ้างก็ทักมาได้เลยนะคะสอบถามได้อ่ะ กระจก ถ้าเป็น รถเดิมจากโรงงานก็จะไม่ได้ เป็นสีนี้เหมือนกันนะคะก็จะเป็นสีตรงเนี้ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่ทีนี้พอเราใส่ชุดแต่ง S Sporty ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะเพื่อให้มันดูเท่ดูดันมากขึ้นนะคะอ่ะต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูภายในกันละหลายๆคนเนี่ยถามเหลือเกินว่าเฮ้ยอยากดูตัว Z ตัว Z ตัว Z แต่บางทีโชว์รูมค่ะมีให้ดูเป็นเกียร์ธรรมดาบ้างออโต้บ้างสลับกันไปมาดูกันว่าเกรด Z เหมือนกันเนี่ยเหมือนกันหรือเปล่าภายในอ่ะมาดู อ่ะ นี่เลยค่ะเป็นไงหน้าตาเหมือนกันเป๊ะนะคะเป็นเบาะหนังคูแม็กเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติเหมือนกันที่พวงมาลัยนะคะแล้วก็ หน้าจอ 8 นิ้วเหมือนกัน หน้าจอสัมผัสเชื่อมต่อบลูทูธ Android Auto หรือ iOS อะค่ะแอป Apple CarPlay เชื่อมต่อได้เลย แต่ที่ไม่เหมือนกันเลยก็คือหัวเกียร์ค่ะ หัวเกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้เนาะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ มันจะต่างกันแค่ตรงนี้เลย ถ้าหลายคนยังไม่หายสงสัยอีก เอ๊ะ มันจะเหมือนกันจริงเหรอ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังว่าเหมือนกันไหม มา นี่เลยค่ะ ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันค่ะ และที่สำคัญแอร์หลังยังมีอยู่ไหมตัว Z เกรด Z เหมือนกันมีค่ะ มีแอร์หลังแล้วก็มีเป็นที่ชาร์จแบต USB-C เหมือนกันนะคะ จะได้หายสงสัยกันเลยว่าเกรด Z เหมือนกันเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดาต่างกันยังไง ต่างกันแค่จุดเดียวเลยค่ะลูกค้าคือหัวเกียร์เท่านั้น ยังไม่หายสงสัยใช่ไหม ไปดูข้างหลังว่ามันต่างกันหรือเปล่า เมื่อกี้เกรด Z จะมีสัญลักษณ์ตัว Z ที่ด้านหลังใช่ไหม นี่ก็เหมือนกันเกรด Z มีสัญลักษณ์ Z ด้านหลังเหมือนกันนะคะ ไฟ 3 ชั้นเหมือนกันนะคะแล้วก็มีกล้องหลังเหมือนกันเลย ที่สำคัญเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งคือ ISUZU ตัวจริงกรอบป้าย ISUZU ตัวจริงนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ ISUZU ตัวจริง รับรองได้เลยว่าซื้ออยุธยา คนจริงของคนอยุธยารถ ISUZU นะคะ อย่าลืมแล้วก็ใครสนใจนะคะ โปรโมชั่นทักมาสอบถามได้เลยนะคะอ๋อแล้วก็เมื่อกี้แจ้งราคาไปแล้วนะคะว่า4ประตู Highlander เกรด Z เกียร์ธรรมดา กับ 4 ประตู Highlander เกรด Z เกียร์ออโต้เนี่ยราคาต่างกันประมาณเท่าไหร่เมื่อกี้แจ้งไปแล้วเนาะเมื่อกี้คันนู้น 959,000 คันนี้เป็นเกียร์ออโต้สีเทาเอวูด 991,000 บาทค่ะ ลองไปบวกลบกันเองนะว่าต่างกันเท่าไหร่นะคะ ใครสนใจเนี่ยทักมาสอบถามเซลล์แตงได้เลยนะคะ หรือว่าอยากดูรุ่นไหน อยากชมรุ่นไหน หรืออยากชมว่ารถใส่แม็กแบบไหนเนี่ยมันสวย หรืออยากได้คำแนะนำเนี่ยทักมาหาเซลล์แตงได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ โปรโมชั่น 4 ประตู Highlander เกรด Z เกียร์ธรรมดานะคะ ออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ 59,900 บาทค่ะ ค่างวดสบายกระเป๋านะคะ 12,000 กว่าบาทเท่านั้นส่ง 84 งวดค่ะ พร้อมล้อแม็กซิ่งแบบนี้เลยนะคะ อุปกรณ์ของแถมครบแน่นอน เดี๋ยวมาดูโปรคันนี้กัน สำหรับโปรคันนี้นะคะ ใส่ชุด S Sporty พร้อมกับล้อแม็กขอบ 20 นะคะ จัดโปรอยู่ที่ 79,900 บาทค่ะ ค่างวดอยู่ที่ประมาณ 13,000 กว่าบาท 84 งวดเท่านั้นค่ะ อาชีพที่ออกรถได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยค่ะ พนักงานบริษัทเกษตรกรค้าขาย หรือว่าอาชีพที่ชัดเจนนะคะ สามารถตรวจสอบได้ออกได้หมดเลย พนักงานบริษัทใช้เอกสารไม่ยุ่งยากเลยสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน statement ย้อนหลัง 6 เดือน สลิปเงินเดือนย้อนหลัง 3 เดือนเท่านั้นค่ะ ใช้ง่ายมาก ค้าขายก็จะเป็นสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนค่ะ เป็น statement ย้อนหลัง 6 เดือนค่ะ แล้วก็เป็นบิลซื้อของที่เราซื้อของมาขายประมาณนี้ ส่วนอาชีพเกษตรกรก็สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชน สมุดเกษตรกรค่ะ statement ย้อนหลัง 6 เดือนเท่านั้น หรือว่าถ้ามีใบค้าขายข้าวด้วยเนี่ยก็จะดีมากเลยนะคะ เอามาแนบได้เลยค่ะ ออกรถกับเซลแตงง่ายมากๆ แล้วก็มีของแถมครบนะคะ ก็มีน้ำมันให้อีกด้วยนะคะ 1,000 บาท แล้วก็มีของแถมอีกเพียบเลย แต่ขอไม่พูด ขอพูดไว้แค่นี้ ใครอยากรู้ก็ต้องทักมาสอบถามนะจ๊ะโชว์รูมอยู่ที่ISUZU ซอแสงมงคลอยุธยาสาขาสายเอเชียค่ะสำนักงานใหญ่นะคะ อยู่ใกล้ๆกับบิ๊กซีอยุธยาค่ะ มาได้เลย อยากทดลองขับก็สามารถมาได้นะคะ ติดกับถนนสายเอเชียเลยค่ะ มาง่ายมากๆ ถ้ามาไม่ถูกเนี่ยโทรหาเซลแตงได้เลยนะคะ เบอร์ 0924271249 ครั้งหน้าเราจะพาไปชมรถรุ่นไหน เดี๋ยวติดตามกันด้วยนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดหัวใจให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย